ครับ สวัสดีครับ มาดูลูกไก่ชุดนี้นะครับ สายมหานครนะครับ แม่เป็นเยียร์ก้าวหน้านะครับผม สมบูรณ์แข็งแรงดีครับ อยู่ในระบบน้ำหยดนะครับ แต่ก็มีผสมวิตามินให้กินนะครับ